ครอบครัวกลางถนน หนังสือรางวัลซีไรต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อหนังสือครอบครัวกลางถนน ผู้แต่งศิลาโคมฉาย ประเภทเรื่องสั้น ความดีเด่นของเรื่อง ครอบครัวกลางถนน เป็นผลงานรวมเรื่องสั้นของศิลาโคมฉาย ได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เรื่องส่วนใหญ่แสดงภาพชีวิตของชนชั้นกลางและชนชั้นล่างในเมืองหลวง ที่กำลังต่อสู้ดิ้นรน ท่ามกลางความแปรผันและความกดดันของสังคม ปัจจุบัน ซึ่งล้วนเป็นปัญหาหรือประเด็นสำคัญ ที่ชวนให้ผู้อ่านหันมาตระหนักและแก้ไข โดยรวมเรื่องสั้น ครอบครัวกลางถนน ถือว่าเป็นวรรณกรรมอีกชิ้นหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ของวรรณกรรมคือ เป็นกระจกสะท้อนสังคมได้อย่างดีเยี่ยม เนื้อหาของเรื่องเป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยาวัยกลางคน ชนขั้นกลาง ซึ่งใฝ่ฝันที่จะมีกิจการเป็นของตนเอง ทั้งคู่คิดว่านอกจากมีบ้านและรถยนต์แล้ว ยังจำเป็นต้องเพิ่มพูนฐานะด้วย วันๆจึงทำแต่งาน ทำให้ทั้งคู่มีความจำเป็นต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในรถยนต์ ด้วยวัย สามสิบแปด ปีเศษ ทุกๆวันเมื่อกลับถึงบ้านราวห้าทุ่ม จึงแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำสิ่งใดได้อีก สำหรับเขา การมีรถเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นที่พักพิงอาศัยในสัดส่วนเวลาพอๆกับที่บ้านและที่ทำงานเลยทีเดียว ยิ่งภรรยาของเขาจัดแจงให้บนรถมีทุกอย่าง ครบทั้งของกินของใช้ราวกับว่าบ้าน หรือสำนักงานเคลื่อนที่ทีเดียว ในความเข้าใจเช่นนี้ เขาจึงเริ่มชินกับการใช้รถใช้ถนน กรุงเทพมหานครจะมีสักกี่ล้านคัน ก็เริ่มจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา และอาจเป็นเขาเริ่มจะชอบสภาพชีวิตในรถ เขาเริ่มมีความคิดทำนองว่า ครอบครัวก็ได้ใกล้ชิดแนบแนบไปอีกแบบ บางทีได้ทานอาหารกลางวันกันบนรถ บนทางด่วน ประสาครอบครัวอบอุ่น มีเรื่องได้หัวเราะต่อกระซิก เช่น เมื่อรถติดตายนานเป็นชั่วโมง ทั้งคู่ก็มีเกมสนุกเล่นกันอยู่ในรถ เป็นต้น วันหนึ่ง เขาตื่นเช้าด้วยอารมณ์คึกคักสดใสเป็นพิเศษ เพราะได้หลับสนิทอย่างที่ไม่เคยมีมานาน เช่นเคยกับการฟังรายการสภาพการจราจรจากคลื่นวิทยุ วันนี้มีรถสิบล้อชนเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนบริเวณหน้าอาคารการบินไทย ขณะนี้กำลังทำการกู้กันอยู่ เขาละสายตาจากถนน มีแต่รถจอดติดกันเป็นแพ เยื้องทางซ้ายด้านหลัง มีหนุ่มสาวยังไม่พ้นวัยเรียนกำลังหยอกล้อจีจ๋ากันไปมาแบบหมาหยอกไก่ ฝ่ายชายจับหัว เอาหัวเล่นผมยาวสยาย ผู้หญิงหันมาหยิกที่ต้นแขน ชายโอบไหล่รั้งตัวเข้ามา สาวเอาศอกกระทุ้งชายโครงเบาๆ และเขาหันมองหน้า จับใบหน้าภรรยาอย่างพินิจ คล้ายจะสวยกว่าปกติ ไล่ต่ำลงมาถึงอกอวบ ท่อนขากลมกลึง เนียนผ่อง แม้ว่าเขาพยายามถอนสายตาหนี แต่ในที่สุดเขาก็ไม่อาจควบคุมธรรมชาติ ยิ่งเป็นสัตว์ประเสริฐชอบแสวงหาทดลอง อยากลิ้มลองรสแปลกใหม่ ใจเตลิดเปิดเปิงบ้าคลั่ง รถของเขาติดฟิล์มกรองแสง ปิดซ้อนด้วยพลาสติกกันแดดและติดแอร์เย็นฉ่ำ เขาเอื้อมมือสั่นดิก รูดแผ่นกันแดดกระจกหน้ามิดชิด ก่อนปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีทางของมัน แม้รถจะติดหนักจนบางช่วงไม่เคลื่อนไหว แต่สำหรับเขาเหมือนได้จมอยู่ในห้องรับแขกบนโซฟาตัวโปรด เขาคิดจะเปลี่ยนรถคันใหม่ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อได้จัดสัดส่วนของครัว ห้องน้ำ ที่เล่นเกม กระทั่งเตียงนอน มาช่วงหลังเมื่อรถติดตาย ผู้คนมักออกเดินยืดเส้นยืดสาย ทำให้เขาได้รู้จักใครต่อใครไม่น้อย ได้ทักทาย ปรับทุกข์ วิจารณ์การเมือง การค้า หรือกีฬานัดสำคัญ ไม่ว่าจะผู้อำนวยการตลาดสินค้าผ้าอนามัยและกระดาษชำระ เจ้าของปลากระป๋อง เจ้าของน้ำยารีดผ้าเรียบ ดูเหมือนเขาจะเข้ากับทุกคนได้ดี อาชีพโฆษณาอย่างเขาถึงกับได้ลูกค้ากลางถนน เช่นเคยเขาออกจากรถเดินยืดเส้นยืดสาย ห่างออกไปทางขวามือชายวัยกลางคน กำลังง่วนอยู่กับการขุดดินที่เกาะกลางถนน ทำอะไรครับ เขาถาม ปลูกกล้วย ชายคนนั้นตอบและยิ้ม พร้อมทั้งบรรยายสรรพคุณของกล้วยราวกับนักอนุรักษ์ธรรมชาติตัวยง เนี่ย ผมปลูกมันไปเรื่อย วันละหน่อสองหน่อ คุณจะลองบ้างไหม ในรถผมยังเหลืออีก รถคงจะติดอีกนาน เห็นวิทยุรายงานว่าชนกันวินาศเจ็ดแปดคันถึงสองจุด ที่ตรงขาลงสะพานลอย ลาดพร้าว กับหน้าหมอชิต ชายคนนั้นเชิญชวน พอมันแตกใบเขียวก็คงจะเหมือนขับรถอยู่ในสวนบรรยากาศน่าจะดี ชายคนนั้นพูด มิตรภาพเกิดขึ้นง่ายๆ ดูใกล้ชิด ราวกับที่นั่นไม่ใช่ถนนหลวง เมนไม่มาเกือบสองเดือนแล้ว สงสัยจะท้อง ภรรยาของเขาพูดขณะอยู่ในรถของเช้าวันหนึ่ง เขาสะท้านเฮือก นิ่งเป็นท่อนไม้ไปได้พักใหญ่ก่อนไชโยให้กับตัวเอง เมียผมท้องแล้วโว้ย ท้องกลางถนน เขาเปลี่ยนมาเป็นคนขับ เมื่อรถเคลื่อนตัวได้อีกครั้ง คิดถึงเจ้าตัวเล็ก ผู้เติมแต้มชีวิตครอบครัวสมบูรณ์ คิดถึงรถคันใหญ่ เนื้อที่กว้างขวางพอสำหรับพ่อแม่ลูก ข้าวของเครื่องใช้กับกิจกรรมในครอบครัวเร่งด่วนและจำเป็นเพื่อความสุขของชีวิตกลางถนนแห่งกรุงเทพ ผู้แต่ง ศิลาโคมฉาย หรือวินัย บุญช่วย เป็นนักเขียนซึ่งได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนซีไรต์ของประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากหนังสือรวมเรื่องสั้นชุด ครอบครัวกลางถนน และชนะการประกวดรางวัลหนังสือดีเด่นกลุ่มหนังสือรวมเรื่องสั้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ของคณะกรรมการพัฒนาหนังสือแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ศิลาโคมฉาย เป็นนักเขียนที่ประสบผลสำเร็จ งานเขียนมีคุณภาพ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ทั้งเรื่องสั้น นวนิยาย บทความ และสารคดี เรื่องสั้นที่จัดพิมพ์รวมเล่มได้แก่ พันธะแห่งเสรีภาพ ครอบครัวกลางถนน แล้วเมล็ดพันธุ์มิหยั่งราก และชะตากรรม และนักเล่าเรื่อง งานเขียนประเภทนวนิยายได้แก่ ในกรงเล็บ ฝันทะลุแดด และทางเสือ ซึ่งเป็นนวนิยายที่ได้รับเป็นการแปลภาษาเป็นภาษาต่างประเทศหลายภาษา อีกทั้งได้รับคัดเลือกให้เป็นหนังสือประกอบการเรียน เนื่องจากมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง มีคุณค่า น่าอ่าน สามารถตีความได้หลากหลาย มีแก่นกว้างเป็นลักษณะสากล ต่อยอดความคิดของผู้อ่านให้กว้างไกลได้หลายแง่มุม กอบกุล อิงคุธานนท์ กล่าวได้ว่า ศิลาโคมฉาย เป็นนักเขียนที่สร้างสร้างสรรค์งานอย่างมีคุณภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้ภาษาประณีต เหมาะสม กลมกลืน รวมทั้งเสนอแนวคิดหลากหลาย เป็นผู้หนึ่งที่มีความคิดผลงานยอดเยี่ยม นอกจากจะมีความเป็นเลิศด้านศิลปะการใช้ภาษาแล้ว ยังมีความเด่นชัดในด้านการนำเสนอแนวคิดต่างๆ ผ่านงานเขียนอย่างชัดเจน งานเขียนครั้งแรก เรื่องสั้นจำนวน หกถึงเจ็ด เรื่อง ได้ลงหนังสือเฟื่องนคร ผลงานด้านเพลง เป็นผู้แต่งคำร้องและทำนองเพลง ดาวแดงแห่งภูพานที่มีชื่อเสียง งานด้านหนังสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนจะสิ้นแสงดาวได้ลงพิมพ์ในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ และได้ทำหนังสือเฉพาะกิจเรื่องเวลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ก่อตั้งวงดนตรีเพื่อชีวิต โคมฉาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้พิมพ์นวนิยายเรื่องทางเสือ และใช้นามปากกาว่าศิลาโคมฉาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับรางวัลซีไรต์จากรวมเรื่องสั้นชุดครอบครัวกลางถนน นอกจากนี้ยังมีผลงานที่รวมเล่มได้แก่เรื่องสั้น พันธะแห่งเสรีภาพ ครอบครัวกลางถนน แล้วเมล็ดพันธุ์มิหยั่งราก ส่วนนวนิยายมีทางเสือและในกรงเล็บ เกียรติยศที่ได้รับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับรางวัลซีไรต์จากรวมเรื่องสั้นชุด ครอบครัวกลางถนน บทวิจารณ์ ผู้เขียนได้เสนอภาพเสียดสี ประชดประชัน ปัญหาการจราจรที่คับคั่งของเมืองหลวง การเดินทางไปในที่ต่างๆ ก็เหมือนการเดินทางไกลเข้าไปทุกทีทุกที ในเรื่องครอบครัวกลางถนน เนื้อเรื่องสะท้อนชีวิตของชาวกรุง ที่ยอมรับกับสภาพรถติดได้ จนกลายเป็นชีวิตประจำวัน ส่วนหนึ่งไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ การที่รถติดนานๆ ก็ออกมาเดินเล่น หรือแม้กระทั่ง ผูกมิตร พูดคุย ทักทาย วิพากษ์วิจารณ์ จนอาจจะมีความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจต่อไป โดยสรุปหนังสือรวมเรื่องสั้น ครอบครัวกลางถนนเล่มนี้ ได้เสนอปัญหาและประเด็นที่หลากหลาย ซึ่งล้วนแต่เป็นปัญหาที่ชวนให้ผู้อ่านหันมาตระหนักและแก้ไขเกือบทุกเรื่องได้ แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนเมือง ท่ามกลางความวุ่นวาย เอารัดเอาเปรียบ การแข่งขันทางธุรกิจ ทั้งเรื่องของชนชั้นล่าง ซึ่งเป็นผู้เสียเปรียบในสังคม แล้วเขายังสะท้อนให้เห็นปัญหาของชนชั้นกลางกับสภาพสังคมในเมืองหลวง ซึ่งล้วนเป็นปัญหาที่กำลังเป็นอยู่และจะเป็นไปในอนาคต